ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hi Studio นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในแมปอู้
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
เรามาอยู่กันในแมป The Floor is Lava นะคะทุกคน
โอ้ ย
Oh my god ฮะ
The floor is lava
ความการไอการเป็นอ่ะ การเก่งในอื้อหือกำลังจะโม้เลยว่าเขาเก่งในด้านออบบี้ แต่ก็ตกมาก่อนอะเฮ้อเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยสวยละ เฮ้ยเพื่อนอย่าดันกันได้ไหมเนี่ย
ว่ายน้ำลาวาสุด เล่าร้อน
โอ้ยชิด เฮ้ยเฮ้ยเกือบ เอ้าเอ้า
ลุ้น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 
เอ้าปุ่มดีเลยเอ้าเอ้าปุ่มดีเลย
อืมมีการมีการหัวร้อนเกิดขึ้นนะคะ
โอ้ยต้อง ถอด ยู เอส บี คีย์บอร์ดแล้วก็
การอัดคลิปล่าช้ามาก
รูด รูด
อ่ะทุกคนคะเราจะมีข่าวจะมาแจ้งค่ะ คือการอัดคลิปการอัดคลิปของเรามันล่าช้ามากเลยค่ะ เพราะว่า อ่า
มันเปิดเทอม
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่ามีคนบางคนถ่วงเวลานะคะ
มึง
เออรู้ได้ไงคะเนี่ย ไม่ได้แอบไปดูอนิเมะเลย
ไม่ได้แอบดูอนิเมะแต่แอบดู spoil
ไม่ได้แอบดู spoil ด้วย และอีกอย่างหนึ่ง
แอบดูมังงะ
อืมอืมอืม
แอบดูตัววาย
ทำไม
แอบดูตัววายไง
โอ้ยก็ปรมาจารย์ลัทธิมารหลุดเข้าไปอยู่ในกูซูแล้วออกไม่ได้ถึงแม้ว่าจะดูซีรีส์เขามาแล้วก็เหอะ แต่ก็ต้องไปดูอนิเมะปะอยู่ในกูซูอะ
ทุกคนทุกคนคงไม่เข้าใจหรอก ไอ้นี่มันบ้า
บ้าตรงไหนสาววายบ้าเหรอ สาววายบ้าเหรอ
อะไรกูพูดถึงสาววายที่ไหน กูพูดถึงมึงอ่ะ
เอ้า อันเหรอ
กูพูดว่าไอ้นี่กูไม่ได้พูดว่าไอ้พวกนี้
อ๋ออ๋อ โอเค แต่ทุกคนก็คงรู้อ่าใครที่เป็นสาววายก็คงอยู่ในด้อมป่อจ้านมั้ง
ไม่อ่ะ
<laughs>
ไม่มีใครดูอ่ะ
ไม่มีใครดูด้อมป่อจ้าน ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่เหรอ
ค่ะ หากมีก็คอมเมนต์มา
เอ็งบอกว่าไม่มีใครอยู่อยากอยู่ด้อมป่อจ้าน
โอ้ยกูพูดอย่างนั้นที่ไหนล่ะ
หรือว่าเอ็งบอกว่าไม่มีใครอยู่ด้อมป่อจ้าน
ไม่เขาหมายถึงคน
อ่ะเฮ้อ
คนที่ติดตามช่องเราเนี่ยไม่น่าจะมีอยู่แล้ว
เพราะว่าไม่มีใครติดตามช่องเราไง
เฮ้ยเฮ้ยมันมีสี่สิบคนอะ
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะฮะฮะอะไร นิ้วรอดมาได้เฉยเลยว่ะ
อยากให้เกมนี้มันมี damage ตกที่สูง
ใครที่เป็นสาววายก็ต้องรู้จักกูซูและเคยหลุดเข้าไปอยู่ในกูซูมั่งแหละ
ไม่รู้จัก ไม่มีใครรู้จักอยู่แล้ว
เล่งเป็นสาววายเหรอ
ไม่มีใครรู้จักอยู่แล้วไงล่ะ
ไม่รู้จักกูซู
รู้จักแต่ Demon Slayer
เดมอนสเลเยอร์
รู้ไหมใครกับใคร
เออพอเหอะ
รู้ไหมใครกับใคร
ไม่ต้องรู้ไม่อยากรู้
บอกเลยค่ะเขาพูดถึงชื่อคู่นั้นน่ะเองจะกรี๊ดเลย
อะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> เอาพูดดิพูดพูดพูด
เออ
อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
เสาหลักที่เด็กที่สุดเออเคยนะ
อ่า มุอิจิโร่
เออ นั่นแหละมูอิจิโร่กับกิยู
เขานึกว่ากิยูกับทันจิโร่ อ่ะ ตายฉันตาย
โอ้ย ทุกคนค่ะ จะถามได้ว่าทำไมผมขำ ผมโดนฉีดเลือดเข้าเซลล์
<laughs> เฮ้ย เราเป็นสาววายที่จงรักภักดีต่อด้อมตัวเองนะคะทุกคน
เฮ้ยไอ้นี่ก็ผลักคนจังเลยเดี๋ยวเหยียบหัวแม่ง
ซึ่งด้อมปอจ้านเราก็จะไม่มีวันออก แล้วก็ออกไม่ได้ด้วย กูซูเข้าไปแล้วออกไม่ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวนอกเรื่องแล้ว เรามาเล่นเกมแล้วเนี่ยไม่ได้มาอธิบายเกี่ยวกับด้อมปอจ้านอะนะ
เออทุกคน
อะไร
ตั้งแต่คลิปนี้ไปนะ พวกเราจะอัพทุกวันอาทิตย์
อ่ะ มีข่าวข่าวร้ายหรือข่าวดีวะ <laughs> ไม่รู้ว่า
ข่าวร้ายแหละ
ไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวร้ายหรือข่าวดีนะทุกคน ตั้งแต่นี้ตอนเป็นต้นไปเราจะอัพทุกวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเปิดเปิดเทอมแล้วเนาะ
เทอมอินดี
เออ เปิดเทอมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยลุงพีเจอเพชรแล้วเย
แล้วเย่
่
ลุงพี่เจอเพชรแล้วโย
ลุง เจอเพชรแล้วโย อย่าอย่าขโมยเพชรกูได้โปรด
เฮ้ยเขาอยู่เขาต้องขึ้น
อย่าขโมยเลี้ยงกูได้นะ เออ
เอ็งเขามีทฤษฎีต้นไม้สูงกว่า ไอ้ไอ้โดม
เอง แต่เขา
โดมนั่นน่ะ ไอ้โดมที่มันอยู่ตรงกลางหิมะ เฮ้ยเขาจะอยู่กับเพื่อน อ้าว
ลุงพี่เจอขี้แล้วเย่
เฮ้ย
ก็มันมีอีกเพลงหนึ่งจริงไหมล่ะ
ลุงพี่ เอ้ย อย่ามาดันเขาดิ เฮ้ย
เขาไม่ดัน เฮ้ย
ชี้ชี้
สเต็กอบกรอบ
อร่อยแฮะ
ถีบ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 
เออ บูวี่มากอะ เรารู้จักคำว่าบูวี่มาจากคุณเบอร์เบอร์
ถีบถีบ ถีบถีบ
คุณเออไม่บอกไม่บอกชื่อดีกว่านะคะ
ถีบ
ขออนุญาตไม่บอกชื่อ
ก็กูเนี่ย
ไม่ใช่มึงอะ รู้จักมาจากไอเอิร์ธ <coughs> บอกชื่อไปแล้ว ขอโทษนะคะ
ฮะ ชื่อโลก
จื้อจื้อเป็ดฮะ โอ้เอ็งบูลลี่เพื่อน
เพื่อนเราชื่อโลกด้วย
เอ็งบูลลี่เพื่อน เอิร์ธ เอิร์ธ โลก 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 <laughs> เดี๋ยว
มันเลยโดนจิตฉายเลือดแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยลุงบีเจอเพชรแล้วเย่
ขอโทษ โอ้เอ็งเจอเพชรไวจัง ลุงพี่เจอเพชรแล้วเย่
เฮ้ยไอ้นี่ใช้กระโดดสูงไอ้นุ๊ก
ลุงพี่เจอเพชรแล้วโยโฮอ้าวเขามี item ของเขาอ่ะ เราก็มี item ของเราอ่ะ เออ เอ็งก็ noob อ่ะ เอ็งก็ใช้ item อ่ะ
เอ้าแล้ว item กูมันช่วยอะไรได้มั่งนอกจาก slow การตกที่สูงเนี่ย
ก็ใช่ไง เอ็งก็สามารถเกิดในที่ที่มันมีเพชรได้ แล้วก็สามารถเกิดในที่ที่มัน อ่า สูงได้ไง
โอ้
อืม
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันโง่ๆเนี่ยเห็นไหมแค่นี้
ไม่ ปกติถ้าเราจะเล่น เขาเคยเล่น The Floor is Lava มาก่อน ปกติอ่ะมันจะตกลงมาใช่ไหม แล้วเองก็ค่อยๆถือร่ม แล้วก็มันจะสโลว์ลงมาในที่ที่เองอยากลง โดยการที่เองบังคับ
ไม่มันไม่ช่วยอะไร
เอ็งใช้ไม่เป็นต่างหาก
ไม่ แล้วเห็นกูได้ใช้ไหมล่ะ
เอ็งเขาเอ๊ะทุกคนเรายุบลงไปในพื้นดินอือหือ
เออถีบถีบถีบเฮ้ยโดนผลักไอ้ไก่
เขารู้สึกว่าเขาเตี้ยกว่าคนอื่นน่ะ
ก็ใช่อย่างเตี้ย
อ้าว แต่ในชีวิตจริงเขาสูงกว่าเองอะ
แต่ในชีวิตจริงมีคนสูงกว่าผมนะ
เออแล้วเองสูงกว่าเขาปะล่ะ
ใกล้เคียงอะ
ใกล้เคียงตรงไหนเขาร้อยห้าสิบสี่เองร้อยห้าสิบเอง ห่างกันตั้งสี่เซน
ไหนบอกจะไม่บอกเรื่องส่วนตัวฮะสู ตัดช็อตนั้นไปเดี๋ยวนี้
เย่ฮะ อ่าฮะ
โอ้ย scroll เมาส์ทำไมไวจัง
เย่โยอ่าฮะเย่เย่ เก้าหกห้าสี่อย่าอย่ามีใครผลักเขาลงมาอีกละเขาขอรอดบ้าง
ผักแหละดีแหละ
เขาอยากรอดมั่ง เขาไม่เคยรอดเลย
อยากตาย
มีแต่เพื่อน ที่คอยที่เขา
เอ็งเอ็งยืนตรงนี้ดิ เออ
ไม่ <laughs> ไม่ชัดไม่ได้โง่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้โง่
เอ็งเอ็งเอ็งขึ้นไปได้ไง
เมื่อกี้มีคนจะผลักเขาแล้วเขาก็กระโดดขึ้นมา
อ้าวโหเพื่อนผลักเขาแล้วเพื่อนก็ลงมาด้วยกัน
ตาย ตายเดสมอเน่
เอ็ง เพื่อนพีชีพว่ะ
เป็นพีชีพเป็นโจ๊กเกอร์เลย
เฮ้ไม่ใช่แล้ว
นะซุปเปอร์ซุส จีซุสนี่ล่ะ
อืม เขาจะตัวเตี้ยลง เอ็งตะกี้นี้ตอนตอนเขาเดินอ่ะมันเหมือนจะมีเนื้อออกมาเนี่ย เหมือนเป็นเท้าอ่ะเหมือนเขามีแค่ครึ่งตัวแล้วขาเขาไม่มีมีแค่เท้าอ่ะ ตอนเดินอ่ะ
ไม่ค่ะเป็นด่านทรายเนี่ยใช่เลยนะทรายดูดเลย
สามสอง หนึ่ง ก็อยากผ่านโอ้ว้าว
เฮ้ยวิ่ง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 
วิ่งดังพี่ตูน
วิ่ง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 ทำไมบ้านมันใหญ่จังวะ
เขา ก็ต้องใหญ่สิคฤหาสน์มั้งไม่รู้เขาไม่รู้ว่ามันคือคฤหาสน์หรือ
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้ล่ะ
ก็คฤหาสน์ก็ต้องใหญ่สิ
เฮ้ยเพชรอยู่ข้างบนไม่
มันทะลุกระจกไปได้ปะ ไม่ได้ โหเสียดายอ่ะ
อ้าวเพื่อนเราตายแน่เลย
ตรงนี้เหมือนมีคนเขาเห็นเหมือนมีคนออกไปอ่ะเอาไม่ไม่ใช่
โอ้ยใครมันกดอีโมดกากๆวะ
โอ้ย อ่ะเราลองซูมออกอ๋อเอ๊ะมันมีบันไดอยู่ด้านหลังแล้วเราไม่ไปอ่ะ
นั่นแหละเขาเห็นแล้ว
เขาว่าแล้วเขากำลังคิดอยู่เลยว่าในใจนะในใจว่าเฮ้มาเป็นบ้านแบบนี้มันจะมีบันไดอยู่ด้านหลังไหมเขาก็เลยเขาไม่ได้เอะใจเขาเลยตามเองมาหุ้ยลาวาขึ้นมาแล้ว
สวยอ้ายแล้วสวยอ้ายแล้ว
ลงนี้เด้อ
สวยอ้ายแล้ว
เอ็งไปหาเกาะคนอื่นไปหอกหาเกาะคนอื่นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยรอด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 
อือ easy
อืม ชิวๆเขาโคตรฉลาดเลยเอง เขาสามารถปีนหัวคนอื่นได้ ปีนหัวคนอื่น
เขาก็ปีนเขาก็ปีนได้ปีนถีบได้ด้วย
เฮ้ย อย่าบูลลี่
กูบูลลี่ตรงไหนอะ
ไม่รู้
เฮ้ย
ด่านอะไร โอ้แทมเบอรีน
ออบบี้ ออบบี้เกล
ทอมโพลีน
เฮ้ยออบบี้ง่ายๆดิ
เฮ้ย อ่ะเฮ้ยทำไมเขากระโดดสูงมาก รู้สึกว่าน้ำหนักเขาจะทุ่มไปที่แฮมแทมเออแทมโพลีน
เฮ้ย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 ได้
สอง หนึ่ง ลาวาขึ้นมาแล้วเอง ลาวาขึ้นมาแล้ว ลาวาขึ้นมาแล้ว
แล้ว
ลาวาขึ้นมาแล้ว
แล้วอ่าลาวาบัต
เอ อ เฮ้ยเดี๋ยวไม่คนละอย่างละคนละอย่าง
เฮ้ย
ไม่ใช่ลาวาบัก
เอา
<coughs> ลาวาบักอ๋อไม่ใช่แหละ อ่ะ คนละอย่างกันนะคะ คนละเรื่อง
ไม่รู้เป็นอะไรเวลาดูช่องเดียวบ่อยชอบโดน jump scare แบบผีตัวที่หนึ่งลาวาบัก
อือฮึ ผีตัวที่สอง ลาวาบัก
ไม่ไม่ไม่ผีตัวที่สองอาร์ตช็อป
อย่าดีกว่า อย่าพูดดีกว่านะทุกคน
แล้วอย่าถามด้วยนะว่าลิงก์มันอยู่ไหนมึงไปดูช่องเร็วบ่อยมึงก็เจอแล้ว
อืมฮ่าฮ่า ฮ่า เร็วๆนี้เขาเพิ่งกลับกูซูด้วย
ใครวะ
ไม่บอก
เออทุกคนจะงงหมดเลยมึงพูดเรื่องอะไร
ฮะ เออ แล้วแต่เอง อื้อหืออื้อหือ เราคงจำเป็นที่จะต้องจบคลิปในเร็วๆนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เร็วจริงๆนะ
subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เอา